มันกะจะไปให้โดนเราสองคน
โอ้ยมันเห็นผมตั้งแต่มันโดดมาแล้ว
ค่อยๆค่อยๆเดินออกมา
ใช่ของผมมันเล็งรอเนี่ย
รายงานรายงานรายงาน
นี่เล็งรอเลย
โอ้โห
มันปาระเบิดอะมันเห็นผมล็อกอยู่มันไม่กล้าโผล่มันเลยปาระเบิด อัดแล้วพอผมเปลี่ยนจุดอะมันรู้ว่าผมเปลี่ยนจุดมันเล็งรอเลย
เป่า
Reloading. Cover me. Enemy hit.
อุ้ยแรงจังวะ เออเอาที
อยู่ไหนหมดยังหมดยัง
มาแล้ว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 
ไอ้เหี้ยโคตรแรง
เฮ้ยจระเข้เหรอ
Enemy located.
เอาหนังไอ้ด่างมา เฮ้ย มันคนนั่นน่ะ
Where are you?
อ้าวเหรอ
มันคน
อ้าวเหรอ
เฮ้ยเหี้ย
ผมว่าจระเข้ ผมเจอตัวหนึ่งแล้ว กว่าเรียบ
เฮ้ย
เอาตัวสุดท้ายพอดี
เจอจระเข้ครับ
Got a hit. Watching.
หักน็อกเจ็บมาก
อุ้ย12ช่อง1 2 3 4 1 2 3 4 1
แซนด์วิชเนี่ยเมื่อกี้ นั่นดีว่าเราเคลียร์ไปที่เองนะถ้าเรายังไม่เคลียร์บันเทิงมาก
เอาเลยเข้าตึก เลย
Course of action mapped out.
ไม่มี
หรือควบแถวแถว
ทางวิ่งทาง
Contact me for confirmation.
แถวแถวลงรถก่อน
บอทอ่ะ
บอสบอสบอส
บอท
Where are you?
ยิงแม่งเลย
ใช่ผมว่าจะไปดักยิงมัน
เฮ้ยใครปาไฟ
โอ้ยเฮียฝั่งนี้
ผมว่าแล้วมีคนแงกแงกอยู่
โอ้โห ผมก็ยืนฟังอยู่ อยู่ไหนวะ ลอยมาเลย <laughs> ทั้งลูกปืนทั้งระเบิด
ร้อย
กูลูก
Watch out for ambushes. Found them.
ประตูถีบ
เล่นตามนี้ โอ้ยกันที่พาย
เฮ้ย
โอ้เรียบร้อย
เหี้ย
สไนผมเลย
ถือปั๊บโดนเลย แต่ถ้ายังรู้จุดอยู่ก็แปลกนะ
วิ่งลงล่าง วิ่งหนีลงล่าง
ไม่ใช่สไตล์ผม
ไปออกดีกว่า อุ้ย
อ่า
โอ้โห
รายงานมารอเลย
เข้าหัวด้วย
ผมอยู่หน้าประตูไอ้นั่นนะ
โอ้โหเข้าหัวด้วย
ผมกำลังจะเดินออก
ดู replay
ตอนที่มันกำระเบิดอ่ะ
ว่ามันแปลกๆใช่ผมก็ได้ยิน
เออตอนที่มันกำระเบิดผมอยู่ในห้อง
มันไก่จะไปให้โดนเราสองคน
โอ้ยมันเห็นผมตั้งแต่มันโดดมาแล้ว
ค่อยๆค่อยๆเดินออกมา
ใช่ของผมมันเล็งรอเนี่ย
รายงานรายงานรายงาน
นี่เล็งรอเลย
โอ้โห
มันปาระเบิดอะมันเห็นผมล็อกอยู่มันไม่กล้าโผล่มันเลยปาระเบิด อัดแล้วพอผมเปลี่ยนจุดอะมันรู้ว่าผมเปลี่ยนจุดมันเล็งรอเลย
เป่า
เนี่ยผมจะซื้อพัดลมเสียบปลั๊กนี่แหละ
นาตาลิ
พัดลมหนีบอะ พัดลมหนีบโต๊ะอะ
ไปไหนดีจ้า
Believe in yourself as much as I believe in you.
ไปไหนไม่รู้แหละแต่ตัววิ่งไปนู่นแล้วนั่นไงล่ะนั่นไม่มีคนมีบอท
เข้าบาแรกไหม ผมสแกนขึ้นบนเลยนะ
มีบอทอยู่ตัวหนึ่ง
Trust me, I won't miss a beat.
นอนอยู่นั่นไงนอนอยู่นั่นไง
ใครสแกนแล้วสแกนแล้ว
ได้ไงนอนอยู่ได้ไง
โดดแล้วโดดแล้วโดดลงหลังนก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 
กระโดดลงไปแล้ว
โอ้ไม่ทัน
ไปไกลแล้วนุ่น
Target located.
ไปไกล
วิ่งอย่างเร็ว
แม่งอย่างไวดีวูฟดีวูฟสไลด์โคตรลงท่อเลย
ทำไมไม่โดดหน้าต่างเขาอะ
ฮะ
ผมพยายามโดดแล้วโดดไม่ได้ที
เอ้ยก็ใช้วิชาที่คุณแอบดูผู้หญิงเขาอาบน้ำอ่ะ
เฮ้ย
ปีนไปงั้นอ่ะ
เมื่อกี้มันยิงกันอยู่ฝั่งนู้น
เดี๋ยวนี้เขานี่แล้วเดี๋ยวนี้เขาใช้นี่แล้วกล้อง
ที่ยิงผมนั่นไง เฮ้ยคน อ๋อนี่อยู่นี่อยู่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
หรือว่ามันกำลัง search ของอยู่
ยังไง อัน
นั่นไงล่ะ
ล่วง
ตัวหนึ่งข้างนอกตัวหนึ่งข้างในหรือเปล่า
โอ้นึกว่าจะให้มันยิงกันให้จบ
ไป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 โดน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 
ดูซ้าย
ตกใส่ร่อง
เอาตายเลย
ด้วยนะ
สังกะสี
ดูซ้ายหน่อยนะดูซ้ายหน่อยนะเสียงระเบิดยังอยู่ซ้ายนะ
ไอหานี่ตายแล้ว ใช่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 ดีแล้วได้ยินเสียง
ข้างนอกหรือข้างในวะ
เฮ้ยอยู่ในนี้อยู่ในนี้ ห้องนี้ห้องนี้
Target located.
ห้องไหนห้องลับเหรอ
ใช่
Throwing frag!
โดน
Trap on set. Drone activated.
ขออนุญาต สองซ่อมขอบแป๊บ
มาดิโดนกระโดนสู้กันดีมา
Frag out! Reloading. Cover me! Enemy hit.
อุ้ยแรงจังวะ เออเอาที
อยู่ไหนหมดยังหมดยัง
มาแล้ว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 
ไอ้เหี้ยโคตรแรง
มันซ้ำเลย
เฮ้ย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 เฮียเฮียเฮีย
อะไร
หลบหลบหลบกัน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 ครับผมหลบกันหลบกันโอ้
ตัวมา
เฮ้ยมันซ้ำผมเลยเหรอ
มาจากทางนู้น
ใช่
โอ้โห
M7 คุณเกม
เหี้ย
มาเอาเร็ว
โอเคครับ
ให้คุณเลยคุณเปิดตัวนี้10 ล้านน่ะตัวเนี้ยทั้งตัวบอกเลย
อุ้ยเหี้ยโอ้โหลูกทองผมว่าแล้วอ่ะ
เดี๋ยวผมต้องไปวางกับดักบันไดฝั่งนู้นอีกทีหนึ่งว่ะ
เอาเด็กกูลูกทองเลยเนี่ย M7 ด้วย
Caution, set a trap.
มันยิงผมได้ไงวะ
วิ่งไปฝั่งนู้นแล้ว
ฝั่งนู้นคือ
ฝั่งเนี้ย
ดู
ฝั่ง safe
ฝั่งนู้นเหรอ
ถ้า
ฝั่ง
น่าจะตัวเดียวด้วย
ฝั่ง safe นั่นแหละ แต่
ต้องไปแล้วว่า5 นาทีวันJNIN
แต่ว่าก็ต้อง
วิ่งด้วยกันนี่แหละ
แต่ว่าก็ต้องแบบว่าดูหลังนะ <laughs> แม่งปีนหน้าต่างมายิงกูตายผมเคยโดนแล้วรอบนึงเนี่ย <laughs> ศพเดียวแบ่งกันเนี่ยแบ่งกันแล้วแบ่งกันอีกเนี่ย
เออศพเดียวแบ่งกันสองคน
ไม่รู้เว้ย เกาะทองผมส้มกับที่ส้มม่วงหมดไป2 อันน่ะ แล้วก็ทิ้งไปแล้วเพราะว่าโดนอีเหี้ยนั้นยิงแตกหมด
Following in mind. Shoot.
มาดูกันนะครับท่านผู้ชมนะครับเซตทองนี่นะครับจะได้ยิงนะครับ
Let's find some good stuff there.
ต้อง
ผมนึกว่าหมวกทหารว่าจะใส่สักหน่อย
โอ้ยไม่มีเลยไม่มีของดีเลย เฮ้ยจระเข้เหรอ
Enemy located.
เอาหนังไอ้ด่างมา เฮ้ย มันคนนั่นน่ะ
Where are you?
อ้าวเหรอ
มันคน
อ้าวเหรอ
เฮ้ยเหี้ย
ผมว่าจระเข้ผม
เกือบเราตายแล้วJNIN
แล้วมันก็ไม่ยิงเรานะ
เหี้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรา
เห็นนอนดุกดิกดุกดิกเรียกว่าจระเข้ไอ้เหี้ย
มีอีกนะมีอีก
อ๋อจระเข้ของแท้อยู่นู่นจระเข้อยู่นู่นของ
หน้ามันแหยนมาเลย
Heading to that area.
แท้อยู่นู่น
มันฟาร์มไปแล้วไอ้ห่าเมื่อกี้เนี่ยอยากเปิดหมดเลย
ข้างในอ่ะ จอ จระเข้เมื่อกี้ จระเข้
จระเข้เปล่าวะน่ะ ผมเจอตัวหนึ่งแล้ว กว่าเรียบเพชร
เฮ้ย
อ้าวตัวสุดท้ายพอดี
เจอจระเข้ครับ
แกงจระเข้ว่ะ
ฉี่แล
โอ้ย้
ว
เรียบร้อยน่าจะรู้ตัวแล้ว โดนบอดยิง เจอใครไหมครับตามิว เฮ้ยมันแฮกแล้ว
มาแล้ว
Setting trap.
โด
Enemy hit.
นอยู่ในท่อ
Bird is 30 seconds out.
ไม่ออก
เราก็อย่าไปอยู่ใกล้กัน
สมมติปิดก่อน
Tossing blinding gas.
กลัวมันอ้อมหลัง
อืมโอเคฮะ
แต่ผมวางผมระเบิด2จุดตรง นี้แต่ตรงท่อผมไม่ได้
Come this way.
10 seconds left.
วางนะ
Be ready to go.
Grenade out!
The elevator in Zero Dam is negative.
อุ้ยออกว่ะ
Find another way out.
ข้างหลังมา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 
ทำไม่ทัน
The trap is triggered.
เดี๋ยวหลังป่ะ
ว่าหมดแล้วหมดแล้ว
อ้าวตายหมด
นะ ผมหมดไปเป็น10 กว่าเม็ดอะตัวแรกที่กระโดดลงมาออกได้
กระสุนเหรอ
ใช่
อ้าว นึกว่าจะตอบลูกอมอะไรอย่างนี้
ค่ากระสุนประมาณ60,000
เคซีมันดีดเร็ว
คุ้มไหม
ทองกระสุนม่วงลงเลยนะ
เออมันไม่คือกระสุนเนาะ
หลายแม็กนะ
นี่
ผมงงว่าทำไมไม่คืนกระสุน
แป๊บนะ แป๊บหนึ่งนะระวังตรงนี้นะระวังนะ เนี่ยชอบมีที่เกิดตรงนั้นนะ พวกคนบอท อาจจะยิงนิดหน่อย
เสียงวิ่งต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กข้างใน
กำลังฟังอยู่เลยว่าเสียงวิ่งแบบคนมันยังไม่ดีอะไร
นั่น
เฮ้ย หลังนะ JNIN หลังเรา
ใช่ใช่ใช่ ปามีดใส่ผมอะ
เนี่ย แถวๆนี้
ไม่เนี่ยข้างๆผมเอ้ย
สแกนเลย
แป๊บนึง
จะสแกนพื้นที่ก่อน
สแกน
เฮ้ยบอดโอ้ เป็นใบอยู่ติดใบอยู่แป๊บนึง
Better check the surroundings first. Hostiles detected.
อยู่ซ้ายตัวหนึ่ง
อยู่หน้าผมจน
ขอพันแพร่ก่อน เจ็บหนัก
Yeah.
อยู่ใกล้ผมมากตอนนี้
เนี่ยบนหัวผม
ใช่ใช่ใช่
มันนอนอ่ะ ช่วงหนึ่ง
สวยเราตายเลยนี่
ตัวเดียวอ่ะ ตายเลย
ตายเลย
ตัวเดียว
เออ
เอาเลยไหม นั่น
มี
เสียงปืนใครอ่ะ ของเราอ่ะ
บอท
เสียงที่มัน
บอทยิงในนู่นแหละ
ไม่มีเมื่อกี้มันตายนั่นตายดาวกระจาย
ปามีดปามีด
ใช่ใช่
ไปแล้วอ่ะ
ฝั่งลงรถ ใช่
แล้วไอ้ตี้วิ่งถอยไปนู่นวะ
ตรงกล่องกระโดดมาพอดี
ไหลมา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 
เข้าไปแล้วครับ
เราออกฝั่งไหนเอ่ย
นู่น
We should go now. This way.
แล้วถ้าเคลียร์ตี้นี้จบภายใน4 นาที2 นาทีนี้เราต้องเปิดเขื่อนออก
เกมมาแล้ว
Here's your tip.
Reloading. Enemy there.
Watch out for ambushes. Target located.
ตัวเดียว
ฝั่งนี้ตรงนี้
ดูหน้าเอ้ย
แฮกคอทำไมเป็นแฮกคอวะ
แม่คอตัวเดียว โอ้ยผมยิงไอ้นั่นเข้าหัวเลยว่ะแม่งต้อง report แน่เลย
แสดงว่ามันมีจบ เองนะเออ
นี่ไง
50 วิ
ไม่เสร็จไก่
โอ้ย
วังอยู่ไหน
ข้างล่างห้องกระจก
อุ้ยตรงนี้ตรงนี้ใช่แตกหนึ่ง
ตายกันหมดแล้ว
เหลือตัวตรงที่ผม
เย้
mark เลยหมอ AK12 สวย
เวลาไม่พอ
หมอดึงหมอดึงหมอดึง
ดึง
วิ่งแล้วคุณผมดึงขึ้นคุณวิ่งเลย ไป
Ready for another fight.
ไป
Let's head to this extraction point.
The elevator in Zero Dam is negative.
ไม่ทัน
Find another way out.
ทางออกอื่นแต่ผมต้องกิน ยาก่อน
Found a way out.
เขื่อน
Move!
ไม่ใช่นู่น
วิ่งเลยครับ
ไม่ทันครับ
อุ้ย
ไม่ถอดกระเป๋าแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยเหี้ยโดน
เฮ้ย เอาดิมันก็ไม่ออกอ่ะ
เฮ้ย
มึงไม่ออกกูก็ไม่ออก
อะไรอีกอะ
เออไม่ต้องออกกันเนี่ยแหละ ผมบอกแล้วมีเหลืออีกตัวหนึ่งมัน AVG ข้างบนหรือข้างล่างวะ
เหี้ยอะไรพวกนี้
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
จริงเหรอ
โอ้โหแม่งยิงไม่โดนไปเลย
ไม่ไปไปไหนอะ
ไปเลย เออ
มันอยู่ไหน
ไม่ทันแล้ว อยู่ข้างบน
ข้างบนเหรอ
ใช่ใช่ใช่อีกฝั่งหนึ่งอะ มันย้ายแล้วมันย้ายที่แล้วมันย้ายที่แล้วระวัง
ลงมาข้างล่างแล้ว
ยิงกันมันจัด ลงมาแล้วเอา JNIN ให้ชนะเลยพวกเรา
มาด
เอ้ยเอ้ย
สวีย
เออ
ดึงได้ไหม
ดึงไปไหนอะ <laughs> ดึงไปไหนกันนะครับหาของใส่ safe ก่อนหาของใส่
ดึงเฉยๆ
safe
ใจหาของมาใส่เซฟ
เยี่ยโอ้
พวกมึงก็เล่นสุดเกินไอ้เวน อะไรให้เรากลับ เพื่อ
ชัวร์ ว่าจะฟาร์มซะมั่ง
This is how I survive.
อุ้ย12ช่อง1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4เกาะฟ้า สนใจไหมจับเกาะฟ้า
เราก็ใส่ม่วงมาเยอะ
ของดีแบบนี้เอ้ยมาแล้วมาแล้วฝั่งนี้ วิ่งไปแล้ว
ก็
Where are you going?
ตีหนึ่งอะ
น็อกหนึ่ง
เดี๋ยวตัวเดียวหน้าผม
หน้าคุณทางไหนวะ
Trust me, I won't miss a beat. Found them!
ข้างนอก
เฮ้ยเล่นเดอดางงี้กูตามยิงตายแน่ บอกแล้วกูจะตามยิงตาย
อ๋อผมนึกว่าใครเปิดประตูมาบอทนี่เอง
นะ
ถ้ามี20,000แล้วก็จอนี้20,000
ได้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 จอดเลยจอดเลยถ้างั้นจอดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
อะไรอะคนหรือบอท
คน
คนดิอย่างนี้
Trust me, I won't miss a
น็อกด้วยน็อกด้วยคอฟฟี่คอฟฟี่คอฟฟี่
Enemy right there.
ถอยมาถอยมา ถอยมาจ้ะ
เดี๋ยวก่อนรอยังมีเสียงฮิวเสียงชุบเสียงซ่อมเกาะอะไรก่อนก็ได้
ยิง
นี่เสียงฮิวอยู่
เอาเลยไหมสแกนเลยไหมอยากรู้
มาเลยสแกนเลย
เอาเลยฮะสแกนเลย
ไปทางไหนดีวะ
เข้านี่แล้ว
Watch out for ambushes.
อยู่นี่มันอยู่หน้าผมเนี่ย
ผมก็โดนผมโดนสแกนข้างบนเหรอ ข้างบนวะ
เนี่ยบันไดอ่ะดูหน้า ดูหน้านี่นี่ ประตูนี้เลยดูหน้า
ตรงกลางเหรอ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยประตูนี้
หมด
หมดปะ
เฮ้ยหมดแล้ว
มัน
ก็ตรงนั้นแล้วในแอดมินมันไม่ไปยิงกันเลยเหรอวะตรงนั้นก็
น่าจะไม่
ใช่ไหม ตรงนั้นสามตี้เว้ย
ตรงนั้นก็สามตี้แล้วเรายิงไปตี้นึงแล้วอ่ะ
เออสามตี้เราหยิบสี่ตี้ตรงนู้นไงหมดแล้วดิแอดมินไม่มี
เออหมดแมป แล้วมึงมันยิง
หมดแมป
ศีรษะ500,000ศีรษะ500,000 มีไหมผมเปิดเซฟได้ไหม
เซฟฝั่ง
โดนแล้วใช่ไหม
โอ้ย
เก็บช่วยด้วย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เน็ตมา ไปห้องผมไปห้องผมไปห้องผมไปเล่นห้องผม
อือฮึ
Got a hit. Watching.
หักน็อกเจ็บมาก ไม่ใช่น็อก
โดน
Better check the surroundings first.
เดี๋ยวผมอุ้มศพ ปิดตัวหน่อยจับ
โอ้ยเหี้ย ตายตายเลย
โอเค อ้าวสองตัวเองเหรอ
ผม ว่าแล้วอีกตัวง่ายโดนอีกที่นึง
ข้างล่าง ไอ้ตีโล่ข้างล่าง
ไวรอนโล่ไวรอน
นี่ตรง นี้นี่
Target located.
มันมองอยู่มันมองผมอยู่สองตัวเลย ทั้งเวลาทั้งโล่เลย
ขึ้นมาติ
หัวหน้ายิงโล่ก่อนเลยก็ได้
ก็รอให้มันมาใกล้ๆก่อนนะ
โอ้โห
เอา ถอยมาถอยมาถอยมา
You've looked better, mate.
เอ อ
เอาเดี๋ยวอย่า ไม่ทันหรอก ลูน่าเล่นลูน่าเล่น
น่าเล่นน่าเล่นมาแล้วมาแล้วไม่ได้แล้ว
โอ้ย แม่งเอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ชุด
Current's flowing.
Reloading. Cover me.
สวย
Be sharper. We don't have time.
เฮ้ย
Thanks, soldier. Enemy hit.
แม่งเอ้ยเกาะแตก มันก็ชุบเหรอ โอ้ย
อุ้ย เป็นลิงป่วยแล้ว
เอาลงไปเหรอไปแล้ว
ใช่ผมลงมาชาร์จมัน
หายแล้วไงล่ะ ไงดีเกม
อ่าข้าง
ป่วยเกลลิงหันมายิงเฉย
ล่างกี่ตัว
มันอยู่ข้างล่างมันชุบกันอยู่ คุณต้องโดดลงไปข้างหลัง
คุณต้องเอา ใช้สายฟ้าปักไอ้โล่
ดูว่ามันจะมาทางไหนโลก
ถ้าคุณลงทางอันเนี้ยแล้วก็ไปปาดมันได้ มันชุบกันเสร็จแล้ว ไอ้เหี้ยโล่แม่งอยู่ดีหันมาหาผมเฉย
เออผมเห็นคนโดนดึงอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงไอ้นั่นไอ้ตัวแท้งอะบอสแท้งผมมันไม่โดน
Loading new magazine.
ก็ต้องลงล่างว่ะเกม
ใช่ต้องลงล่าง มันโดนอยู่นะมันโดนอยู่
ผมลงมาแล้วนะ
เดี๋ยวเล่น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 กับมันก่อน
มันโดนก็วิ่งเล่นเห็นไหม
มันอยู่ล่างว่าฝั่งนู้น
ได้ไหมยิงได้ยิงได้ยิงได้มันโดนวิ่ง แต่วิ่งตรงนี้
มันอยู่ในนั่นน่ะ
ยิงนุ่มจัด อุ้มก่อนอุ้มอุ้มอุ้มออกมาอุ้มออกมาที่ข้างนอก ตรงนี้ได้
Hold on, I'm here.
เหี้ยเก็ตลิงแม่งเชี่ยมากหันมายิงผมเฉยแม่งตอนแรกล็อกไอโล่อยู่
ไหน แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึง
มีคนระเบิดเถื่อนเว้ย
ใครปีนอะไรวะนะ
Thanks, mate.
เข้า
Watching.
ว่าอยู่อ่ะผมได้ยินเสียง อุ้ย
อีกตีนึง
เข้าอีกแล้วเหรอโอ้
Enemy hit.
มายังไงกันเนี่ย เล่นก่อนเลยเล่นก่อนเลยเล่นก่อนเลย
ที่อื่นมา ที่อื่นมา
ว่าอยู่ได้ เสียงปืน
โอ้ย ที่เอมันเปิดแล้วก็มา
ใช่ใช่ใช่ คุ้มหน่อยคุ้มหน่อยคุ้มหน่อยเดี๋ยวเพื่อน
ชุบ
Triple blaster charges up.
ไปเลยฮะไปเลยไปเลย
ย้าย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 มาเปิดประตูให้ผม
ไปยิงสกัดไว้ก่อน
I owe you one.
ว่าอยู่ได้ยินเสียงคนเดินไง ตรงนี้นะสโมกเลยเนี่ยสโม
ไม่
กยาวออกข้างหน้า
วิ่งสวนเอออกไปได้ไหม
Smoke screen released.
มันยืนหน้าต่างโดนยิงร่วง ออกน้อยดีกว่าไม่ได้ออกเว้ย
ใช่ ทยอยเก็บเล็กผสมน้อยใช่ไหม
เออ